ทุกคนนาทีทองแล้วทีนี้สติมาว่างเนาะได้สร้างกุศลใหญ่ฟังธรรมเนาะคนไหนพร้อมแล้วเนาะกดเส้นประธานแล้วก็พนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันเนาะข้าพเจ้านอบน้อมนะกราบระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิพร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะสติMSRว่างเจ้าค่ะนอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี ทุกคน วันนี้ก็ คงจะ พูดคุยต่อจากเมื่อวานเนาะ เราจะสังเกตว่า คำว่าว่าง คำว่าดับนะ พอ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะมันก็เข้าไปในเรื่องของ รูปนามขันธ์ห้า ได้ ถ้าเราอธิบาย ธรรมะเนี่ยนะพออธิบายยังไงนะสุดท้ายเนี่ย ไม่ต้องมาจบที่รูปนาม ที่กายที่ใจ ฉะนั้น สถานศึกษาธรรมะเนี่ยมันอยู่ในกายในใจเรานี่แหละ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเนี่ย คนส่วนใหญ่เวลาที่มีปัญหามีทุกข์เนี่ยเรามักจะไปหาสุขจากที่ข้างนอก เนี่ยแล้วก็ หาเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เจอสุขที่แท้เพราะว่าการที่เราไปหาความสุขข้างนอกเนี่ยไอ้ความสุขที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า เป็นความสุขที่อยู่ในสังคตะเป็นความสุขที่เกิดจากเหตุปัจจัยมันอิงอาศัยกันเกิดเกิดเกิดขึ้นมาให้เรามีความสุข ฉะนั้นพอหมดเหตุอ่ะมันก็สุขก็หมดไป สุขหมดไปมันก็จะกลายเป็นความทุกข์กลับมาแทน อย่างนี้นะ ก็คือเราไปหา สุขภายนอก งั้นสุขจริงๆมันอยู่ข้างในเราแหละอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ธรรมธาตุทั้งหลาย ธาตุแห่งความสำเร็จนิพพานธาตุ นิพพานธาตุก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ ในตัวเรามีทุกอย่างนะ นิพพานธาตุสุญญตาธาตุอนิจจตาธาตุทุกอย่าง เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราเยอะแยะมากมายเนี่ยพอคนอายุมากๆ60 70เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง แขน กล้ามเนื้อก็จะหย่อนนะ แล้วก็ อะไรเกี่ยวกับ ผิวหนังเราเนี่ยมันก็จะย่นเนี่ย ที่จริงข้างในอ่ะมันก็เสื่อม คนที่มีอายุมากเนี่ยมันเสื่อมลงเสื่อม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 ไปเรื่อยๆนะพอ70 80มันก็เสื่อม แต่ว่า อย่างเช่นตับไตหัวใจม้ามปอดมันอยู่ภายในเนี่ยเราไม่เห็นเนี่ยว่ามันเสื่อม แต่เนื้อหนังมังสาเนี่ยเราเห็นนะว่ามันมีรอยเหี่ยวย่นเนี่ย คนมีตีนกามีอะไรขึ้นเต็มหมดเลยคอ เนี่ยก็จะเห็น แต่ว่าความเสื่อมเนี่ยมันอยู่ ทั่วทุก ร่างทั้งร่างกายเรานี่แหละ แล้วเราต้องเสริมด้วยเรื่องของเรื่องราวของพลังงานเรื่องราวของ เข้าใจ กายเข้าใจ เรื่องของใจ กายใจจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวตรงนี้นะพอเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็จะเสริมกันไปเสริมกันมา ถ้าเราอ่ะทุกคนต้องพร้อม ที่จะเจอกับความที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งร่างกายและก็จิตใจของเรา ร่างกายนี่มันเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะเราเห็นได้ชัด แต่ก่อนที่เราอาจจะมีเรี่ยวแรงมากมายพออายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็แรงถดถอยไป ไม่ใช่แรงของเราอย่างเดียวนะ แรงของหัวใจแรงของปอดแรงของตับไตต่างๆเนี่ยมันก็ ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ทีนี้ การที่เราจะชะลอตรงนี้ก็ใช้เรื่องของราวของพลังงานเนาะ ทีนี้ เราก็ ลองมาดูว่า ในคำว่าว่างเนี่ย สุญญตาเนี่ยมันก็เป็นไวยพจน์ของนิพพานนะ ไวยพจน์ของนิพพานเนี่ย มันมีเยอะมากเลยนะ อย่างคำว่าวิมุตติเนี่ย มันก็คือความหลุดพ้นเป็นอิสระตรงนี้มันก็หมายถึงว่าว่างนิพพาน เนี่ยวิราคะวิสุทธิสัจจะ ความจริง เนี่ยขันติ อสังขตะเนี่ยก็หมายถึง เป็นไวยพจน์ของนิพพานกันอสังขตะก็คือ มันไม่มีอะไรไปปรุงแต่งได้ มันก็คือนิพพานอมตะเนี่ย เยอะแยะนะ นิโรธ มันดับกิเลสดับรูปนามทั้งหลายมันดับไปหมด ดับนี่ดับจากความยึดมั่นถือมั่นนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย คำว่า ว่างนิพพานเนี่ย มันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละมันอยู่ทุกๆอนุภาคของร่างกายเราด้วยซ้ำ แต่เราอาจจะไม่เห็นมัน นะ ทีนี้เวลาที่ มาสเตอร์ให้นั่งสมาธิ ตอนนั้นเนี่ยนะ โน้มความว่างเข้ามาโน้มนิพพานเข้ามา ตรงเนี้ย มันจะไป เขาเรียกว่าอนุสติ10เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเขาจะ ใช้อานาปานสติใช่ไหม เนี่ยอานาปานสติกายคตาสติมรณสติเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ ถ้าอานาปานสติก็เอาลมหายใจเนี่ยมาเป็นอารมณ์ของการนั่งสมาธิเนี่ย แล้วแต่บางคนอาจจะเอานึกถึงพระพุทธนึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ นึกถึงศีลที่ตัวเองปฏิบัติเนี่ยเอาเป็นอารมณ์ เนี่ย ตรงนี้ก็แล้วแต่ แต่ของเราเนี่ยเขาเรียกอุปสมานุสติ อุปสมานุสติก็คือการโน้มนิพพานมาเป็นอารมณ์ เนี่ย นิพพานเอาความว่างมาเป็นอารมณ์ ก็มีสติเป็นอาว่าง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 โน้มความว่างเข้ามา ความว่างตรงนี้เกิดจากการที่เราปรุงแต่งความว่างเข้ามาก่อน แล้วต่อไปอ่ะมันจะมีผู้ปรุงแต่งความว่างใช่ไหม แล้วก็จะมีผู้ที่ว่าง ต่อไปมันจะไม่มีใครว่าง มันจะเหลือแต่ว่างอย่างเดียว คือว่างว่างว่าง ว่างจาก กิเลสทั้งหลายว่างจากความโลภความโกรธความหลงว่างจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย ก็ อันนี้ก็ ให้ทุกคนทำความเข้าใจนะ ก็จะมี เรื่องราว ของมรรคนะที่มาสเตอร์ มรรคนี่ก็คือศีลสมาธิปัญญาที่เคยบอกเนาะ มรรคแปดมรรคแปดก็คือ เขาเรียกมรรคแปดเนี่ยคือมรรคคือทางที่จะพ้นไปจากเนี่ยกองทุกข์ทั้งหลายเนี่ยคือทางแห่งมรรคเนี่ย มันจะมีอยู่แปดทางแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นทางเดียวเนี่ยคือทางมรรค มีสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบความเห็นถูกต้องเห็นอริยสัจสี่ถูกต้องเห็นขันธ์ห้าถูกต้องเห็นขันธ์ห้าตามรูปแบบของมันว่ามันเปลี่ยนแปลง มันไม่เที่ยงบังคับไม่ได้ อย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีสัมมาสังกัปปะ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นตัวปัญญา ความคิดถูกต้องความเห็นถูกต้อง อันนี้คือตัวปัญญา ในมรรคแปดในมรรคเนี่ยมันจะมีตัวปัญญามาก่อนใช่ไหมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาสัมมากัมมันตะสัมมา ตรงนี้คือ การกระทำชอบพูดจาชอบดำรงชีพชอบอะไรต่างๆพวกนี้นะมันก็คือ เรื่องของศีล เรื่องของสมาธิก็ เรื่องของความเพียร สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของสมาธินะ อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของมรรคแปดนะอันนี้ทุกคนไปหาดูทบทวนดูกันได้ แล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มรรคแปดเนาะ ทางที่จะหลุดพ้นเนี่ยก็คือทางมรรคเนี่ย นี่ว่าเราจะ ทีนี้มาดูว่า ในเถรวาทเราเนี่ย เขาศึกษาธรรมะเนี่ย เวลาที่เขาจะ ทดสอบว่า เราเนี่ย ได้ผล ได้มรรคผลแค่ไหน มันก็มี ผลสี่ใช่ไหม ก็คือ ผลสี่โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็ อรหันต์ โสดาบันก็คือ ละ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราลงไปได้นะ ข้อสองก็คือ ความไม่มีความลังเลสงสัยไม่เคลือบแคลงใดๆ ข้อสามนี่ก็คือ ศีลพัตตปามาส อันนี้คือความถือศีลพจน์อันนี้หมายว่าบางที เราไม่เข้าใจในเรื่องราวที่ทำตามกันมา ตั้งแต่โบราณโบราณก็ทำผิดกันมาโดยตลอดอย่างเงี้ย ศีลพัตตปามาสนี่นะ เนี่ยเราเข้าใจสามข้อเนี่ยลดละได้สามข้อนี้ เราก็ เข้าสู่กระแสของพระโสดาบัน แต่เราจะเข้าลึกเข้าตื้นกันยังไงก็แล้วแต่ว่าเรา เข้าใจด้วยสภาวธรรมขนาดไหน เราลดสักกายทิฏฐิเรา ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในกายนี้ สักกายทิฏฐิเนี่ยมีความเห็นว่า มีตัวมีตนตัวเรามีตัวตนอยู่จริงแล้วก็รูปทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวเป็นตนจริงๆอย่างเงี้ย เราก็จะมีความเห็นที่ไม่ถูกแต่ถ้าเราละสักกายทิฏฐิได้คือละความเห็นผิดตรงนี้ได้ เราก็เริ่มเข้าสู่ ในกระแสของโสดาบัน แล้วไม่มีความลังเลสงสัย ไม่มีเคลือบแคลงใดๆ ตรงนี้นะอันนี้คือแต่ว่าถ้าไปในทางมหายานเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกโสดาบันหรือว่าจะอะไรก็แทบจะไม่ได้พูดถึงเลยด้วยซ้ำนะ แต่อย่างเซนอย่างเงี้ยเขาก็จะ คือสำเร็จก็เห็นโทษของทุกข์ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่ ปฏิบัติไปเลย ไม่ต้องศึกษาอะไรกันมากมายจะได้อะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือ ดูว่าจิตใจแล้วเนี่ยเห็นกิเลสแล้วเราทนกับกิเลสได้แค่ไหน อย่างเช่น มีคนด่าเราเราโกรธมากมากแค่ไหนเมื่อก่อนนี้เราโกรธว่าเรามีอัตตาแต่เรามีตัวตนอยู่ ตอนนี้ความโกรธก็น้อยลงไปก็เนี่ยก็คืออัตตาเราลดลงไป ก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแล้วใครจะมาว่ามาอะไรมันไม่เกี่ยวกับเรามันไม่มีตัวตนเราอยู่จริง เราจะเริ่มเข้าใจตรงนี้พอเข้าใจตรงนี้ปั๊บนี่นะมันก็จะ มันจะได้มาเองนะ มันจะมีความสุขขึ้นมาเอง ตรงนี้ทุกคนก็ จะได้ถ้าคนเข้าอยู่ในMSR นานๆก็จะรู้ว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ ทนต่อกิเลสได้มากขึ้น ทนต่อก็เรียกว่าโลกธรรมแปดได้มากขึ้นโลกธรรมแปดก็มีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาอย่างเงี้ย ก็คือ คนนินทาเราก็เฉยๆ นะคนสรรเสริญเราก็เฉยๆ ขอบคุณเขา เขาด่าเขาว่า เขานินทาก็ขอบคุณ เขาสรรเสริญก็ขอบคุณ เคยได้ลาภแล้วก็เสื่อมลาภไปเคยมียศถาบรรดาศักดิ์มันก็เสื่อมไปได้ แล้วก็สุขได้ก็ทุกข์ได้ก็มีสุขมีทุกข์ ก็มีแค่นี้แหละเขาเรียกว่าโลกธรรมแปด โลกธรรมแปด นี่ก็ คนก็คงจะเข้าใจกันได้ดีกัน การ อีกอย่างก็เรื่องของการที่เรา คิดในเชิงบวกคิดเป็นกุศลกับคิดอกุศล คิดกุศลเนี่ย มันคิดไปในเชิงที่บวกเนาะคิดบวกเนี่ยหมายว่า คิดแล้วมันให้ออกไปนะ แต่ถ้าคิดเป็นลบคิดอกุศลเนี่ยคิดแล้วมันจะเอา มันจะมีทั้งความโลภความอยากได้ความอะไรนะคือมันกระแสมันเข้ามา กระแสของความอะไรก็แล้วแต่มันจะเข้ามา แต่ถ้าเป็นคิดบวกคิดในเชิงกุศลเนี่ยกระแสของความเมตตากรุณามุทิตาจิตเนี่ยมันจะแผ่ออกไปในตัวเราออกไปข้างนอก เราสังเกตไหมแต่ถ้าเราคิดอกุศลปั๊บเนี่ย ไอ้พวกความ เมตตา ก็กลายเป็นโทสะเข้ามาเห็นไหมมันจะตรงกันข้ามกันเนี่ยมันจะเข้ามาเข้ามาเข้ามา เนี่ยมันก็มีแต่เข้า ไม่มีออก งั้นก็ธรรมะมันก็จะ เรียนแค่นี้แหละเนาะศึกษากันแค่นี้พอแต่ว่าต่อไปนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติให้มากๆมาสเตอร์ก็อาจจะ ตอนแรกๆพอ ช่วงแรกปั๊บเนี่ยอาจจะให้นั่งสมาธิ ในเชิง เกี่ยวกับ ในเชิงธรรมะหน่อยนึงแล้วก็พอนั่งสมาธิกับเสร็จประมาณสัก5 นาที 10 นาทีก็ไปนั่งพลังงานต่อเรื่องของพลังงานต่อก็จะได้สองเด้งเนาะ เอากุศลตรงเนี้ยจากการนั่งสมาธิตรงนี้นะ ทางการปฏิบัติธรรมะนี่ เราก็เอากุศลตรงนี้ แล้วก็เอาไป ดึงพลังงานกุศลเข้ามาใช่ไหม ช่วงกุศลเราก็จะมีกุศลเยอะ สุขภาพร่างกายก็จะ แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยเร็วๆแล้วก็ความสำเร็จในทางโลกก็จะเร็วไปด้วย ได้เวลาปฏิบัติเรื่องของพลังงาน ก็ให้เราทุกคน โน้มพลังงาน ที่ดีๆโน้มกุศลแล้วก็โน้มความว่างเข้าไปด้วย แล้วก็ปฏิบัติวิธีการต่อเนาะทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะสวัสดี
เจ้าค่ะ สติ MSR ว่าง69ว่างแล้วก็4ว่างเนาะน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์น้อมกราบมุทิตาจิตน้อมกราบเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะสติ MSR ว่างค่ะแล้วก็มุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆตอนนี้ทุกคนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวก็คือว่างต่อไปเลยเนาะจะทำขอเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วสมาธิต่อเลยค่ะ